ว้าวนี่ก็อยู่กับงานคอหักอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
หักตรงไหนครับช่างเป้ตัวนี้
นี่เลยครับ ตรงรอยนัทเลยครับ
อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมว่า
ครึ่งเลย
รูปขึ้นตามด้านซ้ายมือครับหักถือว่าหนักพอหนักหนักพอสมควรเลยนะแต่เสียงก็ซ่อมเสร็จแล้วครับมาดูงานความกิ๊บของงานครับเนี่ยครับ
ครับ ใช่ครับ เสียงดีมากครับ
อ่าคือไม่บอกไม่รู้เลยว่าซ่อมมาครับ แล้วก็ setup ให้แบบว่า action แบบว่าแจ๋วๆเลย รับรองเสียงเหมือนเดิมแน่ๆครับตัวนี้ครับ
เสียงเพราะมากครับ
จบพอแล้วครับราคาซ่อมหักของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึงหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
บาทเท่านั้นนะครับราคานี้รวม setup ให้ด้วยนะครับจะหักแค่ไหนก็ราคานี้แหละครับ
ผม setup
หักตัวนี้หักสองท่อนเลยแบบ ยับยับเลยอ่ะ
ครับ
ก็ฟื้นคืนชีพครับกลับมาได้ เรียบร้อยครับเจ้าของก็รอรับได้เลยครับผม สวัสดีช่างเป้ครับผมสวัสดีเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ